ถ้าท่านมีความเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับตื่นตระหนกหรือป่วยเป็นแพนิค ท่านควรดูคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสารคดีของประเทศอเมริกาในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยการใช้ยา แต่การแก้ไขดังกล่าวนั้นน่ะ จะทำให้เกิดปัญหามากขึ้นหรือน้อยลงมาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของสารคดีเกี่ยวกับ Netflix Netflix เนี่ยมีสารคดีดีๆนะครับเกี่ยวกับสุขภาพมากมายวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดในหัวข้อ Take Your Pill Xanax สารคดีเนี้ยมันเริ่มจากการที่เขาบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยใช้ยาตัวเนี้ยเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ใช้กว่า สี่สิบสี่ ล้านเม็ดต่อปี เฮ้ยยาตัวนี้ทำไมมันถึงได้มีการใช้มากมายขนาดนั้น เขาก็พูดว่ามันเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ สื่อโซเชียลมันมากไปหรือเปล่าเราจะต้องกังวลข่าวของแผ่นดินไหวของ ในอีกโลกหนึ่งหรือในอีกทวีปหนึ่งหรือบางทีเราโดนตามงานตอนสองทุ่มสามทุ่มซึ่งมันเลิกเวลางานไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความเครียดไม่ได้เกิดการพักผ่อนเกิดขึ้นเขาก็เลยบอกว่านี่คือเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้คนอเมริกันเนี่ยมีความเครียดสูงขึ้น สารคดีนี้เนี่ยจะพูดเกี่ยวกับคนที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ยาก็คือผู้ป่วยเนี่ยเจ็ดคน และคนที่เป็นคนจ่ายยา ซึ่งเป็นคุณหมอและเภสัชกรเนี่ยสี่คน เขาจะมีมุมมองในเรื่องของปัญหานี้อย่างไรบ้างโดยหมอจะขอแนะนำตัวละครทั้งเจ็ดท่านนะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยทั้งเจ็ดคนในแต่ละเจ็ดคนเนี่ยมีความเครียดคนละแบบหมอจะอธิบายไปทีละคนนะครับและชนะเนี่ยเป็นหญิงวัยกลางคนอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ ลูกกำลังอยู่ในวัยรุ่นเป็นวัยต่อต้านเลยก็เครียดเรื่องลูกแล้วก็พ่อแม่ก็สูงวัยแล้วเริ่มป่วยไข้ไม่สบายนี่คือเรื่องของเลชนา คนที่สองเรื่องของโฟบี้โฟบี้เนี่ยเป็นผู้หญิงผิวสีโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กๆก็คือว่าตัวเองเนี่ยดันไปเรียนอยู่ใน กลุ่มคนผิวขาว ช่วงพักกลางวันเนี่ยเขาบอกเลยเป็นช่วงที่เขากลัวที่สุดเพราะว่าจะโดนแกล้ง เฟอร์บี้แก้ปัญหาก็คือไปสมัครเป็นทหารสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองปรากฏพอไปเป็นทหารก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศอีก ส่วนคนที่สามคือจอห์น จอห์นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเริ่มมีความเครียดตอนเข้ามหาวิทยาลัย มันเป็นช่วงที่เขาต้องปรับตัว ปรากฏช่วงที่ปรับตัวนั้นเนี่ยเขาได้ไปเออเขาเรียกว่าไปปรึกษาจิตแพทย์ของมหาวิทยาลัย หมอก็จ่ายยาแก้เครียดมาให้หลังจากนั้นเขากินแล้วรู้สึกดีเลยกินตั้งแต่มหาวิทยาลัยจนโตเป็นพ่อคนละ สามสิบปียังกินยาอยู่ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหากับจอห์นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสกอตก็เหมือนกัน สกอตเนี่ยเป็นโรคเครียดเขาบอกว่าเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเครียดแล้วเวลาเครียดก็ท้องไส้ปั่นป่วนใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง เขาบอกว่าหมอวินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคลำไส้แปรปรวน เขาก็กินยาแก้เครียดมาตลอดจนตอนนี้จอห์นมีหน้าที่การงานดีเป็นบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แบบยักษ์ใหญ่ แต่เขาก็ยังมีความเครียดต้องกินยาอยู่ ส่วนเวียเป็นตัวแทนของสาวไทยเลยก็ได้ก็คือหนึ่ง มีแฟนแฟนเป็นมีกิ๊ก ตัวเองมีความเครียดในที่ทำงาน ต้องพึ่งสายมู <laughs> จะพึ่ง หมอดูนี่หรือไม่ก็หมอทรงเจ้าเข้าผีนะ ส่วนออเดรเนี่ยคนล่างสุดเนี่ย เขาป่วยจริงๆเป็นโรคแพนิค คืออยู่ดีๆอาการมันเป็นเองหัวใจเต้นเร็วตัวร้อนเหมือนรู้สึกอยากจะตายความดันขึ้น ซึ่งมันเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ ส่วนแมท เป็นตัวแทนของ แอล คิว จี บี ที ก็มีความเครียด แมทเนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่าเป็นเกย์ตอนเข้ามหาวิทยาลัย แล้วเขาก็ทำตัวไม่ถูกปรับตัวไม่ถูก นี่คือความเครียดที่เขาคิดว่าครอบคลุมคนหมู่มากแล้ว ส่วนท่านอื่นอาจจะมีความเครียดมากกว่าในเรื่องนี้เนี่ยที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับ เดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้เขาก็จะพูดในส่วนของ หมอสามคนเภสัชกรหนึ่งคนในฐานะผู้รักษาและผู้จ่ายยาว่าเอ้ยเป็นเพราะพวกคุณหรือเปล่าที่จ่ายยาให้คนไข้เพราะคนไข้เนี่ยไม่สามารถกินยาได้เองหรือซื้อยาได้เองนะพวกนี้ต้องมีใบสั่งจ่ายเขาบอกโทษหมอหรือเปล่า ว่าเป็นคนจ่ายยาหมอเขาก็พยายามพูดว่าเอ้ยจริงๆเนี่ย ยาเนี่ยมันก็เป็นตัวช่วย ยาตัวเนี้ยยา Xanax เป็นยาที่ดีมากนะพูดให้ฟังก็คือว่าอย่างที่บอกว่ายา Xanax เป็นยาโบราณมีมาประมาณสามสิบปีแล้วใช้กันอย่างแพร่หลาย ข้อดีของมันคืออะไร ออกฤทธิ์เร็วและออกฤทธิ์สั้น ไม่ออกฤทธิ์นาน แต่ด้วยความที่มันออกฤทธิ์เร็วและออกฤทธิ์สั้นเนี่ย มันเลยทำให้คนติดใจคือตัวยาเนี่ยไม่ได้มีสารเสพติดนะ ตัวยาไม่ได้มีสารเสพติดแต่พอคนกินแล้วเนี่ยรู้สึกเฮ้ยชอบติดใจ ก็เลยกินก็เลยติด หมอเขาก็บอกว่า บางครั้งเนี่ยเขาจะพยายาม แนะนำคนไข้เรื่องเครียดให้แก้เครียดยังไงอะไรเงี้ยแต่คนไข้ไม่รับฟัง คนไข้บอกไม่อยากฟัง จ่ายยามาเถอะ ซึ่งทำให้เกิดสังคมอเมริกันเนี่ยเกิดมีปัญหาบางทีเด็กอายุยี่สิบเนี่ยกินยาโอเวอร์โดส หรือกินไอ้ตัวยาตัวเนี้ยผสมกับยาตัวอื่น แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้น อ่า นะ ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าใจก่อนว่า เฮ้ยมนุษย์เราเนี่ย มีกลไกในการเกิดความเครียด อย่างไร สำคัญมาก สไลด์นี้สำคัญสุดๆเมื่อคุณมีวิความวิตกกังวลเกิดขึ้นในจิตใจดูภาพแรกนะสมมุติว่า คุณเห็นหมีเดินเข้ามา เห็นหมีเดินเข้ามา สมองในส่วนที่ชื่อว่าอะมิกดาลาเนี่ยมันจะตอบสนองว่าเฮ้ย นั่นคือหมี นั่นคือหมีมันก็จะไป หลั่งสารบางตัว นะ ไปทำให้สมองเนี่ยมีการสื่อสารกันว่าเฮ้ย นั่นมันคือหมี หมีมันอาจจะมาทำร้ายเราก็ได้อันนี้คือเลขสามนะดูตามนะ เมื่อมีความรู้สึกวิตกกังวลอย่างนั้นนะ ร่างกายเราก็มีการหลั่งสารที่ชื่อว่าอะดรีนาลีนหลายท่านรู้จักสารอะดรีนาลีนอยู่แล้วก็คือหมายเลขสี่ อะดรีนาลีนเนี่ยจะหลั่งไปทั่วร่างกายเลยเกิดอะไรขึ้น หลอดเลือดหดหดตัวหัวใจบีบตัวเร็วหัวใจเต้นเร็วเลือดสูบฉีดโลหิตไปทั้งร่างกาย นี่คือผลของอะดรีนาลีน อะดรีนาลีนหลั่งเพื่ออะไรเพื่อ เฮ้ยเราจะสู้กับหมีให้ดี หรือเราจะวิ่งหนีหมีให้ดีนะ fight หรือ flight หรือเราจะอยู่นิ่งๆดี นั่นคืออันที่ห้ายาเนี่ยมันไปออกฤทธิ์ที่ไหน ร่างกายเราเนี่ยมันจะมี สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากาบา มันจะออกฤทธิ์รับยับยั้งสารสื่อประสาทคือเอาง่ายๆก็คือว่า พออะมิกดาลาเนี่ยจดจำได้ว่าเฮ้ย หมีมา มันจะไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งอะดรีนาลีนใช่ปะปรากฏว่า ถ้าเรามีสารที่ชื่อว่ากาบากาบาเนี่ยจะไปยับยั้งการสื่อประสาท ทำให้อะดรีนาลีนเนี่ยมันไม่ไปทั่วตัวเรา ไอ้ตัว Xanax คือยาเนี่ยมันไปกระตุ้นการหลั่งสารที่ชื่อว่ากาบาเนี่ยให้ยับยั้งการสื่อประสาทให้เราอยู่นิ่งๆท่านเชื่อไหมว่าที่หมอพูดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย ท่านรู้จักดีอยู่แล้วนั่นคือ ขันธ์ห้า เมื่อกี้เนี่ย ท่านฟังเรื่องขันธ์ห้า แต่ขันธ์ห้าทางการแพทย์เนี่ย จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งท่านรู้แล้วขันธ์ห้า อะไรนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมท่านท่องจำตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่คราวนี้หมอจะพูดในมุมมองของทางการแพทย์ วิญญาณหมอเริ่มจากวิญญาณก่อนนะ วิญญาณก็คือเซนเซตการรับรู้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ถ้าท่านลืมตา ท่านถึงจะมองเห็นใช่ไหม ถ้าท่านได้ยินเสียงท่านถึงจะได้ยินหูท่านทำงานใช่ไหมอ่ะ ถ้าท่านเห็นหมีนะดูเลขหนึ่งนะ ท่านเห็นหมี ตาท่านรับรู้แล้ว สัญญาหมอจะข้ามไปเลขสองเลยสัญญาคือท่านจำได้ว่านั่นคือหมีใช่ไหม สามสังขาร จิตท่านจะปรุงแต่งว่าไอ้หมีนี่มันจะมาทำร้ายฉันหรือเปล่า หรือจริงๆหมีมันจะเดินผ่านไปแต่เราจะจิตปรุงแต่งก่อนว่าหมีนั้นน่ะจะมาทำร้ายเราซึ่งมันจะอยู่ในส่วนของทรีตแล้วใช่ไหม ข้อสามเหมือนกันนะ คราวนี้สี่ ร่างกายเราก็คือรูป รูปเนี่ยจริงๆหลายคนอาจจะบอกว่ารูปคือสิ่งที่จับต้องได้รูป body ร่างกายเราก็คือรูปแต่รูปในที่นี้คือ body ของเรามันตอบสนองอย่างไร มันตอบสนองอย่างไร การตอบสนองก็คือมีการหลั่งอะดรีนาลีนเกิดขึ้น หัวใจท่านเต้นเร็วใช่ไหม ร่างกายสูบฉีดโลหิตใช่ปะ คราวนี้ข้อสุดท้ายคือข้อห้า ท่านจะทำยังไงกับสถานการณ์นั้น จะสู้หรือจะหนีหรือจะอยู่นิ่งๆก็คือเวทนา การเวทนาก็คือ ความรู้สึกว่าชอบไม่ชอบเฉยไม่เฉย ท่านเห็นหมีถ้าท่านเห็นหมีก็คิดว่านั่นคือหมี แล้วก็จบแค่นั้น จิตท่านไม่ต้องปรุงแต่งทุกอย่างก็จะจบ แต่ถ้าท่านเห็นหมีจิตท่านปรุงแต่งไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยหมีมันจะมาทำร้ายฉันหรือเปล่า คราวนี้สมองท่านก็จะต้องมีการหลั่งสารอะดรีนาลีนให้ร่างกายท่านตอบสนอง ท่านจะสู้หนี อันนี้ก็คือ สิ่งที่ท่านจะต้องตัดสินใจหรือท่านจะอยู่เฉยๆ ขันธ์ห้าก็เช่นกัน ท่านจะหยุดตรงไหน นะบรรลุธรรมไหม <laughs> บรรลุธรรมไหมที่สอนเนี่ยคือ เรื่องที่สามารถ จัดการกับความเครียดของท่านได้นะ ให้คิดดีๆ โดยที่ท่านไม่ต้องใช้ยาเพราะถ้าท่านใช้ยา การใช้ยามันไปกระตุ้นกาบ้าให้ยับยั้งใช่ไหมทุกอย่างก็จะหยุด แต่ท่าน จะไม่ได้เรียนรู้ว่า เมื่อมันมีสิ่งมากระตุ้นท่านเนี่ยท่านจะหยุดยั้งยังไงท่านจะสงบยังไง อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเลชนาเนี่ย เขาก็มีความเครียดในเรื่องครอบครัวเขาทั้งลูกทั้งพ่อแม่เขาแล้วก็ตัวเองทำให้เขานอนไม่หลับ ส่วนคนผู้ชายเนี่ย เขาก็มีความเครียดที่ทำให้เขาตื่นตระหนก ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ย เขาก็เป็นโรคแพนิคนะ คุณผู้ชายคนข้างล่างก็เป็น stress and anxiety ทั้งหมดเนี่ยเขาใช้ยา และและใช้ยาเนี่ยจน จนติดด้วยนะจนติดด้วย คนข้างล่างเนี่ย เขาใช้ยาแล้วถ้ามุดไปลดโดสยาของเขาเนี่ยเขาจะมีอาการ withdrawal ทันทีเลยนะ เหมือนมีอะไร ร้อนๆทั่วร่างกายเลยพวกนี้เขาจำเป็นต้องใช้ยาเขาใช้ยาไปจนจบ นะ แต่จิตแพทย์เขาบอกว่าถ้าคุณใช้ยาเนี่ยมันจะทำให้คุณเสียโอกาสในการพยายามฝึกจิตในการปรับตัวกับความเครียดหรือสร้างความเข้มแข็งเห็นไหม นั่นคือเวทนานะอย่างที่บอกก็คือว่า เฮ้ยถ้าท่านทำจิตให้สงบได้หรือดับมันได้เนี่ย ท่านโอเค แต่ถ้ามุดท่านไปใช้ยาท่านจะไม่สามารถฝึกจิตของท่านได้ท่านเสียโอกาสนั้นไป หน้าที่ของจิตแพทย์เขาบอกว่า หน้าที่ของเราไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยหายไป แต่ฝึกให้คนไข้ทนความทุกข์นั้นได้เพื่อให้เขายังอยากมีชีวิตอยู่ นะจิตแพทย์เขาก็พูดแบบนั้นนะแล้วเขาบอกว่าใช่ชีวิตมันยาก ชีวิตทุกท่านยากหมดแหละแต่ท่านจะต้องฝึกจิตของท่านที่สามารถ ผ่านความทุกข์นั้นและสามารถทนอยู่กับความทุกข์นั้นได้ก็คือปล่อยวางหรือเฉย การบำบัดทางความคิดและพฤติกรรมนั้นคือคำตอบ เขาบอกให้ฝึกหายใจเข้าออกนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายและออกไปใช้ชีวิตข้างนอกให้มากที่สุดจะเล่นโยคะหรือนั่งสมาธิก็ได้การรักษาที่ได้ผลดีที่สุดเนี่ยก็คือการบำบัดทางความคิดและพฤติกรรมเห็นไหม ก็คือ ท่านก็กลับมานั่งสมาธิ การนั่งสมาธิทำไมถึงได้ เป็นการหยุดยั้งขันธ์ห้าได้ ก็คือถ้าสมมติว่าวิญญาณ หูตาคอจมูกลิ้นกายใจนะเอาแค่หูตาคอจมูกก่อน วิญญาณก็คือถ้ามุดท่านหลับตา มันจบแล้วไงท่านก็ไม่เห็นหมีถูกไหมท่านก็ไม่ต้องตื่นตกท่านไม่ต้องหนีหรือสู้ เพราะนั้นการนั่งสมาธิมักจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด สุดท้ายละ อย่างที่บอกก็คือว่าเขาก็มักจะแนะนำคนไข้เนี่ย ให้ออกไปทำกิจกรรมออกไปทำข้างไปทำอะไรข้างนอกอย่ามามัวแต่กังวลหรือมาเศร้าหรือมาเครียดหรือยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด ออกไปทำกิจกรรมอื่นๆเดี๋ยวจะมีเรื่องหนึ่งเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง anxiety คนไข้เนี่ย มาหาแพทย์คนหนึ่งด้วยเรื่องว่าหายใจไม่อิ่ม มาหาตลอดสามเดือนเลยหมอจ่ายยานอนหลับให้ ตอนแรกก็เป็นพวกดอมิกุ้มธรรมดา คนไข้ก็ยังหายใจไม่อิ่มอยู่ รู้สึกหายใจไม่อิ่มอ่ะ มาหาครั้งที่สองครั้งที่สามหมอก็ทำการเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์แล้วก็ปกติไม่เห็นไม่เจออะไร เขาบอกคนไข้เครียดคิดไปเองหายใจไม่อิ่มท่านเคยมีอาการแบบนี้ไหม ปรากฏว่าคนไข้ก็เพียรหาสามเดือนเลยเพราะคนไข้เนี่ย ก็ยังไม่หายหมอก็จ่ายยา Xanax ให้ คนไข้ก็เออรู้สึกดีขึ้นแต่ก็ยังมีอาการหายใจไม่อิ่ม ก็กลับมาหาหมอ คนไข้กลับมาหาหมอครั้งนี้เขายืนยันเลยบอกหมอ ผมเนี่ยมีความผิดปกติจริงๆในร่างกายมันบอกผมว่า มันผิดปกติ คุณหมอเชื่อผมเถอะ หมอฟังแบบนั้นบอกเอ๊ะแต่เอ็กซเรย์แล้วมันปกตินะ คุณหมอ ช่วยทำการ ซี ที หน่อยได้ไหมไปขอร้องหมอ หมอก็บอกผมฟังปอดคุณคุณก็หายใจเข้าเต็มอิ่มเอ็กซเรย์ก็ปกติ อ่ะแต่จะยอมทำการ ซี ที สแกน ปรากฏ ซี ที สแกน เจอก้อนเนื้อที่ปอด คนไข้คนนั้นเป็นมะเร็งปอด ที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะที่พูดก็คือว่าตัวท่านเนี่ยจะรู้ตัวท่านเองว่ามันมีความผิดปกติเกิดในตัวท่าน ต่อให้หมอเนี่ยเขาบอกว่าท่านปกติ ท่านก็อย่าเชื่อ ท่านต้องยืนยันว่าท่านมีความผิดปกติ แต่ต่อเมื่อท่านตรวจหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันไม่เจออย่างเงี้ย ถ้าทางกายไม่เจอถึงจะบอกว่าเป็นทางใจ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ